ฉันจะไปฟ้องสคบนะว่าเธอไม่ตำเธอเต้นอย่างเดียว
A few moments later.
ที่พอมีก็แค่ทั่วไป ความจริงที่เธอยังลังเลยังไม่เทกันหมดหัวใจ ที่กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนพร้อมกันมาฉันก็เลยต้องขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะได้พออยากจะขอเวลา มันคงไม่นานเกินไป
ไม่ได้กินกูไม่ได้กินหรอกวันนี้ส้มตำอ่ะ
การพัก เธอเป็นคนดีที่ใครเขาเฝ้าฝัน
เอาเต้นเลยเต้นเลยเต้นเลยเออแพ้แพ้แพ้เต้นเต้น
ยังไงก็ยังจะยืนยันคู่กันฉันก็เลยต้องขอให้เธอ
พี่ส่งคลิปนี้ให้หนูด้วยนะ
เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ เธอ บอกแค่อยากให้เรารักกันฉันต้องยังไงก็รอกันหน่อย
ยังไงก็รอกันหน่อย อันนี้ของหนูนี่ ซื้อแล้วร้านนี้เหนื่อย
ได้กันฉันก็เลยต้องคอยเธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะได้พออยากจะขอเวลาได้ไหม
กว่าจะได้กินพี่ เหนื่อยนะร้านเนี้ย
เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน